จักรกริช บินตรงเวียดนามเสริมแกร่งเบียนฟง สู้ศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก 2 จักรกริช ถนอมน้อย ดาวรุ่งวอลเลย์บอลชายไทย บินตรงเวียดนามเสริมแกร่งเบียนฟง สู้ศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก 2 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก 2 ฤดูกาล 2023 ซึ่งจะเริ่มแข่งระหว่างวันที่ 3-12 พฤศจิกายน และรอบสุดท้าย 16-19 พฤศจิกายน โดยมี 2 นักวอลเลย์บอลชายไทย ย้ายไปร่วมทีมคือ บาเลนธนาทัศน์ที่ย้ายไปเล่นให้กับดานัง และอนุชพรหมจันทร์ที่ย้ายไปเล่นให้กับนินบินเลียนเวียดโพสแบงค์ล่าสุดจักรกริช ถนอมน้อย หัวเสาดาวรุ่งทีมชาติไทย ออกเดินทางไปประเทศเวียดนาม เสริมแกร่งทีมเบียนฟงคลับ ทีมอันดับ1กลุ่มดีวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเลก 2 ฤดูกาล 2023 เป็นระยะเวลา 1 เดือนสำหรับจักรกริช ถนอมน้อย หัวเสาทีมชาติไทยวัย 20 ปี มีดีกรีเป็นถึงตัวตบทำแต้มยอดเยี่ยมในศึก U21 ชิงแชมป์โลก 2023 แม้จะมีส่วนสูงเพียง 185 เซนติเมตร ขณะที่ผู้ทำแต้มสูงสุดในชาร์ตเดียวกันล้วนสูงเกิน 190 เซนติเมตรทั้งนั้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ